สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับพี่ๆพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 14 นะครับเดือน 7 2567 นะครับผม ก่อนอื่นเนาะต้องขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่ นะครับเป็นห่วงนะครับน้องแอดเนาะก็ในกลุ่มแล้วก็ใน YouTube เนาะพี่ๆก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับผมไม่ได้ลงแนวทางลาวเช้าเนาะก็มีพี่ๆหลายท่านที่รอติดตามนะครับพี่ๆรอติดตามนะครับ พอไม่ลงเนาะนะครับแนวทางเราเอายกตัวอย่างอย่างลาวสตาร์ตอนเช้านะครับ ก็ผมคำนวณดูนะครับก็มาเต็มๆนะครับพี่ๆพอเราไม่ลงก็ประมาณนี้นะครับจะมาเนาะ นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงให้นะครับต้องขอโทษพี่ๆที่ติดตามแนวทางลาวเช้าในกลุ่มนะครับผมเนาะท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าไปสอบถามกันได้นะครับเนาะ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ มาตัวเด่นนะครับพี่ๆแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ ลาวสตาร์เนี่ยผมให้2กับ6ไปรูด2ผลที่ออก1 6 3 9 2นะครับผม 92 ของเราไม่มีนะครับใครรูดที่2เข้าไปที่92 63 ก็ไม่มีเนาะเน้น64มา63ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่63นะครับ ก็ มาเป็นเพียงเลขเด่นนะครับเนาะกับสายรูดนะครับ ลาวสตาร์ VIP ให้4กับ8รูด4ผลที่ออก7 5 8กับ35นะครับของเราก็ ไม่มี4เนาะ4ไม่มานะครับแต่ว่าใครเอา8ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่58นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับแนวทาง ส่วนใน วันนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลงแนวทางหวยรัฐบาลลาวแล้วก็หวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็เดี๋ยวจะไล่ทยอยลงเรื่อยๆนะครับเนาะเพื่อว่าจะพี่ๆสมาชิกจะได้วิเคราะห์คิดคำนวณนะครับเวลาพรุ่งนี้นะครับเป็นวันทำงานแล้วผมจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะลงให้วันนี้นะครับให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับท่านใดรอติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับ หวยลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข8กับเลข2นะครับพี่ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข8นะครับ83 86 89 23 26 28นะครับ3ตัว2 8 3นะครับ นะครับผม ก็จะประมาณนี้ตัวเน้นนะครับ รอบบ่าย ไม่ใช่รอบบ่ายรอบ VIP นะครับ VIP ให้ไปที่ 3 กับ 3 กับ 7 นะครับผม รูดไปที่ 3 32 นะครับ 32 36 38 72 75 78 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 738 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ